อ่าโอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Black Survival นะ เล่นตัวละครที่มีชื่อว่า Rozzi ตามที่คน request ขอแหละ แต่ไม่รู้ว่าผมจะเล่นได้ขนาดไหนต้องลองดูอะ
頑張って生き残ってください。
ถือว่าได้เหล็กมาถือว่าดีอะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเล่นรูทปืนอันไหนได้บ้าง ต้องรอดูฮะ ถ้าเล่นปืนเหนือปืนใต้ได้ก็คือจบ เดี๋ยวหาปลากระป๋องด้วยอ่าได้อาหารแล้วครับสวยอะ พอจะสู้กับเราจริงเหรอ ชนะแล้วมั้ง ได้แล้ว ถึงจะเป็นสู้แบบทุลักทุเลก็เถอะ ที่เหลือเราก็หากระดาษมั้งอืม ก็ไม่เพิ่งสังเกตจากเออมันก็เหมือนเดิมนี่หว่าจากสามหรือสอง โอ้ แต่ว่ากระดาษจะเจอป่ะนะ เจอแล้วโอ้โหขอบคุณมาก อุ้ยเจอแก้ว ทำไมได้เอ้ยได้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  อุ้ยถ้าตายนี่กูฮาเลยนะไอ้บ้า ยังยัง โอ้โห ถ้าจะทำขนาดนั้น มีนี่เปล่า ผมหาคนนกนะ โยไหนไหนก็ไล่มนใส่กูแล้ว โอ้โหนี่มันแรงจริงวะเนี่ย ความน่ารักเป็นอยู่ที่แรงโอ้โหอยู่ๆก็ triple kill ผมว่า เออหือ ไม่ต้องละ หัวนี่มันสมมุติอะถ้าผมได้นี่มาปุ๊บ มีโอกาสที่ เราจะทำ เป็นหัวนี่เลยก็ได้นะครับเพราะว่ารัดเออ ยิ่งเรายิ่งรัดได้ก็ยิ่งดี เฮ้ย What the fuck โอ้โหแต่ละอันโอ้โหสุดยอด หาเหล็ก โอ้โหเครื่องประดับได้ละ นี่ฮะได้ละ ไม่ต้องทำอะไรมาก รอขอค้นศพมานี่ก่อน อ่า เจอป่ะเนี่ย ไม่เจอผมก็จะเนี่ยนะ อุ้ยสุดยอดคนคนนี้ เจอเปล่า โอ้ช่างมันเถอะ ผม เดินจนอืดแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยแม่งหนีทัน คนคนนี้ไม่ธรรมดา อ่าแทงครับ เอาแทง เพราะว่า โอเค สวยแค่นั้นแหละ ขอแต่ สถานีดับเพลิง โอเค เราจะไปกันฮะ มีอะไรมั่งดูหน่อย มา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  อืม จะจบไวหรือเปล่า ไม่แน่ ไม่ อ่า ผมตอบไม่ได้นะ ว่าจะจบเกมไวหรือเปล่า แต่ว่าอย่างน้อยๆฮะ เราควรทำของให้ฟูลนะครับ อืม คนที่เล่นนาดีก็แตกแล้วครับ ก็สบายแล้วล่ะ เนี่ยตอนกลางคืนมันเล่นเล่นได้นะ อืม เฮ้ย มาเขาเพิ่งดี สวยดิ เกม โอ้โห ได้เสื้อ โอ้โห คุณเห็นป่ะครับ เนี่ยคือของพวกเนี่ย เนี่ย อะไรวะเนี่ย เสื้อก็นี่ไม่ต้องแล้ว โอ้โห บ้าบอ โอ้ย โอ้ย มึงก็มาถูกจังหวะกับกูอีกแล้ว ไอ้เวน โอ้โหย ของพระเจ้า นี่มันแรงหรือเปล่าหน้า โอ้โห ตอร์ปิโดอัดหน้ากู อ่ะ มา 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 ต้องรอจังหวะ เออ ไม่ใช่ อย่างน้อยๆ ถ้าเราได้เจ๊เขียวปุ๊บ เราก็ทำเป็นปืนทองก็ได้มั้ง จะได้ไม่ต้องเสียเวลา เฮียหมีเกิดไวมาก คุณเห็นปะล่ะ อุ๊ย แม่ง เห็นหินไฟแต่มันไม่ได้เก็บ มีสิ่งอย่างเดียวคือเขาต้องเอาของทองฮะ แต่ว่าผมไม่ให้เขาหรอก เจอเปล่า ที่ปั๊มมาดีกว่า เสียเวลา อือหือ นี่คือเร่งความเร็วใช่ไหม โอ้โห ที่จริงมัน หาหาแค่หม้อก็ได้มั้งตอนเนี้ย อกแตก สี่สิบหก สวยนะ แต่ว่าผมต้องรีบปั๊มมาอะ เฮ้ย ไม่ได้ไม่เป็นไรเจ๊เขียวอะ แม่งไม่ทันละ เฮ้ย what the fuck เจ๊เขียวอยู่นี่ โอ้ บ้าไปแล้ว ลูกพ่อ โอ้โห ดาเมจสิบหก โอ้ รีบปั๊มทำมันนั้นดีกว่า <coughs> ผมเสียเวลามากพอละ ต้องรีบทำละ นี่ก็กล่องพยาบาลก็โอเคฮะ อ่า สวยนะทุกอย่างสวย หาดินปืน บอกแล้วมันต้องมีอะ เพราะว่ายิงหนูซิดไป เจอลวดละ แต่ไม่เจอดินปืน น่าเสียดายนะครับ อืม เจอละ โอ้โห ยาเขียวกิน เอาไงดีวะ แม่งก็เสี่ยวด้วย กินเลยแล้วกัน คนจริงอะ เสียเวลา เราค่อยไปตามเก็บตกเอาก็ได้อะ เจอละ โอ้โห นี่มัน มันดูเปลืองเวลามากนะ ที่เขาทำอย่างนั้นอะ แต่ว่ากระดองเต่าที่ผมทิ้งไปนี่ยังอยู่ปะวะ โป๊ะหนึ่ง ดาเมจสิบสาม ได้เวลาทำปืนทองฮะ แบบงงๆ ผมก็งง คุณก็งงกับผมอะล่ะ มันเป็นเกมที่ไวนะ ไวมาก โอเค ได้ปืนทอง ปืนที่มันไม่มีวันแตก ก็ดีฮะ ก็ดี ดูก่อนว่าได้ศพ อ๋อ โอ้ย damage เขาห้าสิบแล้ว เออดี โอ้ น่า น่าชื่นใจครับ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะ เนี่ยได้ละ What the fuck อ่ะ ผมพูดเลย What the fuck อะ ถ้ามาดับเบิลเน็ตปึ๊กนี่นะ ปกติ Rozzi ก็เล่นประมาณนี้มั้ง ผมว่าเล่นแค่ชายหาดกับอาท่าเรือ แต่เมื่อกี้นี้ผมเล่นปืนเหนือปืนใต้ damage สี่เจ็ดผมก็ไปวัดดวงกับเขาแค่นั้นเอง โอ้โห โอ้โห ผมหาปลาซามะอีกตัวหนึ่งแล้วกัน ถ้าเจอก็ดีครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าไลฟ์ป่ะ โอเคผมอัดคลิปอยู่ อือหือ เอาไงดี ไม่เจอสองตัวใช่ปะถ้าไม่เจอสองตัวผมจะได้ไปเลย ปืนทองก็ถือว่าดีหลังจากที่มันบัฟมาแหละ เร่งมา จะไปไหนเอ้า อุ้ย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  จบครับง่ายๆอาหารฟู ง่ายก็ง่ายเว้ยไอ้บ้า ก็
こんなに早く終わってしまうなんて。
ยังไงเดี๋ยวก็ง่ายๆอ่าผมมาร์ทนำเพราะว่าไปไล่ฆ่าคนอื่นด้วย แล้วก็กด skill ฆ่าอะไรวะสองคนใช่ป่าวะ นี่มีคนหนึ่งที่กด skill ฆ่าแล้วก็ที่เหลือก็นี่เลย ตามเก็บงาน นั่นแหละครับ อี เอฟ พี ก็เลยเด้งอืม เสื้อที่ก็ผมยังไงดีคือแบบไปฆ่าแล้วไปเอาขโมยศพคนอื่นมาแล้วก็นี่เลย win win สบายครับง่ายๆไม่มีอะไรเสียหาย อ่าอายะก็ปืนฟ้าอ่ะยิง damage ห้าสิบกว่าๆผมตี damage หกสิบแปดสิบ ก็โอเคอะ โอเคมีอาหารพร้อม ทูทูได้ไทยได้ แล้วก็คนที่เล่นนาดีคือแบบอาวุธอ่าของเทียม่วงนะคือแบบเขาเขานำแต่เขาพลาดแค่ว่าเขาไม่ทำเสื้อหนาพอเขาเลยบินเลย อืม คนนี้เขาก็ตามมาไม่ทำแล้วเพราะว่าผมมานำนำโด่งโด่งจริงอะ เขาเพิ่งจะ A บวกผมมา double S ตั้งแต่ wave มืดละ ตั้งแต่อ่า wave มืดสามละจะ wave มืดก็คือจะ wave wave เช้าละ ไปมาก็คือ win win เลยจบ จี จี ง่ายๆแล้วก็ดวงดวงดีด้วยเกมนี้ได้อันนี้ด้วยแล้วก็ ไม่รู้นะคือแบบจะอยู่ๆก็คิดแค่ว่าจะทำนาฬิกาเองแม่งก็เสิร์ฟมาให้ เออดี <laughs> โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนขอบคุณครับ